สวัสดีครับ ก็ จะเอารถไปเข้าศูนย์นะครับ เอา Motard มีปัญหาเรื่องสายออกซิเจนเซนเซอร์ อากาศร้อนมากครับ เสื้อกล้ามออกมาเลยนะผม มันไม่ไกลมากครับ ร้อนมากครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนครับช่วงนี้ เดาอากาศไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อวานก็ตกแรงมาก เจอ อาร์ สิบห้า ครับ ท่อลั่นดีเหลือเกิน ร้อนจริงครับ ฝุ่นอีกต่างหากครับโอ้โห ตรงนี้เรียกถนนประชาสโมสรนะครับ ถือว่าครับอยู่ในดูคาติ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวเอารถมาใส่ใส่ออกซิเจนเซนเซอร์ที่มันยังค้างคาอยู่ครับ แต่ว่าเอาอะไรมา ดูครับรถ service เยอะกันเลยทีเดียว